ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ รีวิวรถไถยันมานะคะ ประจำเช้า สตาร์ทเลย ประจำเช้าวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ยันมา วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ ค่ะ จดทะเบียนปี หกห้า นะคะ สามพัน ชั่วโมงค่ะ สีเดิมทั้งคันนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ปี หกห้า นะคะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ ใส่ยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่ ส่วนยางหลังไปตามเดิมค่ะ คันนี้เขาติดท่อซิ่งมานะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ท่านไหนสนใจรถไถมือสอง ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้าหรือยันมานะคะ แวะมาหาเราได้ค่ะ ที่ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า หรือว่า ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง ค่ะ ผานหลังเป็น ซี เอ็ม ที ใช้ดีใช้ทนเลยนะคะ ของค่าย ซี เอ็ม ที ค่ะ ใบเต็มนะคะ เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนใบมาค่ะ หลังคาใส่หลังคาให้ใหม่ แต่ว่า ใส่โมดิฟายให้แบบนี้นะคะ คันนี้มีโปรโมชั่นนะคะ มีโปรโมชั่นค่ะ เครื่องแรงนะคะ เครื่องแรง เครื่องแน่นๆค่ะ เครื่องดีไม่มีอายนะคะ ตัว วาย เอ็ม ค่ะ แม่ค้ามีโปรโมชั่นนะคะ ลดให้หนึ่งหมื่นบาทค่ะ ลดให้หนึ่งหมื่นบาทนะคะ ก็จะเหลือสามแสน ก็จะเหลือสามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทค่ะ สามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะคะ จบในราคานี้เลยค่ะ ขายตามสภาพนะคะ ก็มีบางส่วนที่เรา เก็บให้ค่ะ ก็มีบางส่วนที่เราเก็บให้ ไม่ว่าจะเป็นลูกปืนลูกหมากนะคะ แล้วก็ มีจัดส่งให้ฟรี จัดส่งให้ฟรีในระยะ หนึ่งถึงสามร้อย กม.ค่ะ เกินระยะแม่ค้าคิดราคาเพิ่มนะคะ เนื่องจากมันมีส่วนลดให้แล้ว หนึ่งหมื่น บาทค่ะ แล้วก็รถที่ร้านแม่ค้าไม่ได้โอนกรรมสิทธิ์ให้นะ ยังไม่รวมค่าโอนกรรมสิทธิ์ค่ะ หากลูกค้าอยากให้ทางร้านโอนให้ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ พวกนี้ทางเรายังไม่ทันได้รวมค่าโอนกรรมสิทธิ์นะ ราคาที่ลงขายค่ะ ได้ยันมาปีใหม่ๆ คันใหญ่ๆ ในราคาแค่สามแสนกว่าๆเองนะคะ
ใส่เกียร์ตรงนี้ครับ เปิดสวิตช์ข้างบนแล้วก็มาใส่เกียร์ตรง
มันตัว วาย เอ็ม มันมีสวิตช์ พี ที โอ อยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ค่อยมากดด้านหลังค่ะ
อันนี้สวิตช์ข้างหลังช้าข้างหน้าเร็ว สองเกียร์
ตัวโซ่ข้าง หูลากค่ะ แขนปรับ ไฟดูไฟให้หน่อยมีไหม ขายตามสภาพนะคะ ไฟเลี้ยวฝั่งโน้นติด ฝั่งนี้ติด ไฟท้ายเหรอ ไฟท้ายไม่ติด ค่ะ ไฟหน้าติดนะคะ แล้วก็คันนี้แม่ค้าใส่แบตให้ใหม่แล้วด้วยนะคะ ค่ะ เบาะก็หุ้มให้ใหม่แล้วค่ะ ค่ะ เข็มเรือนไมล์ขึ้นปกตินะคะ น้ำมันใกล้จะหมด สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ชั่วโมงการทำงานค่ะ
อะไรเครื่องดีหม้อน้ำปกติ
ค่ะ ระบบหม้อน้ำปกตินะคะ แต่พอดีเอ่อ น้ำมันอยู่ในระดับต่ำเฉยๆ เครื่องยนต์สี่สูบค่ะ เครื่องยนต์สี่สูบ เครื่องดีไม่มีอายนะคะ ค่ะ ฝากไว้หนึ่งคันค่ะ สำหรับยันมา วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ จดทะเบียนปี หกห้า ค่ะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ขายตามสภาพนะคะ แวะมาชมมาทดลองขับที่ร้านของเราได้เลยค่ะ
ตามสภาพแต่ว่าตอนนี้เช็ครถซีลให้เรียบร้อยแล้วพวกซีลพวกอะไร บอก
เออสตาร์ทใหม่ ค่ะ สตาร์ทติดง่ายนะคะ เครื่องสตาร์ทติดง่ายค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ท่านไหนที่กำลังมองหาตัวยันมาอยู่ค่ะ ท่อซิ่งท่อลั่นทุ่งนะคะ แรงๆเลยค่ะ